เช้าวันนี้นะครับ <coughs> ตำรวจสน.บางขุนเทียนเนี่ยได้รับแจ้งจาก ช่างภาพฝ่ายรายการของสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 นะครับชื่อว่านายนิพนธ์ลาภศรีมงคลนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ไปแจ้งความตำรวจบอกว่ากลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยมีกลุ่มชายฉกรรจ์เข้ามาทำลายทรัพย์สินภายในบ้านจนข้าวของบริเวณหน้าบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับโดยกลุ่มที่มาทำลายบริเวณหน้าบ้านเนี่ยเป็นกลุ่มทวงหนี้นอกระบบนะฮะอันนี้เป็นบ้านทาวน์เฮาส์3ชั้นนะครับเศษกระถางต้นไม้เนี่ยกระจัดกระจายเศษไฟนีออนนี่แตกกระจายนะครับเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีผู้ชายเนี่ยมาเคาะประตูถามถึงเรื่องหนี้ที่ไปยืมมาพอถูกคุณนิพนธ์เนี่ยไล่ออกไป ไอ้คนนั้นมันก็พาพวกอีก4คนเนี่ยกลับมาตอน5 ทุ่มมาเขย่าประตูแล้วก็มาเอากระถางต้นไม้เนี่ยขว้างใส่หน้าบ้านจนแตกกระจายนะครับคุณนิพนธ์เนี่ยบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพื่อนที่ตัวเองคบหานะชื่อนายไอราพจน์ พรหมธีระวงศ์เป็นอดีตผู้กำกับเวทีสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 นะครับก็คบกันมาเป็น10 ปีเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะฮะตอนหลังปี 54 เนี่ยนายไอราพจน์เพื่อนตัวเองก็ไปทำธุรกิจผลิตเสื้อผ้าก็ยืมเงินจากตัวเอง2 ล้านบาทแล้วก็ยืมเพื่อนๆ ที่ทำงานอยู่ในช่องเดียวกันอีกหลายคนรวมแล้วเนี่ยเป็น10 ล้าน จนกระทั่งต่อมา นายไอราพจน์ก็มาอ้างบอกว่าเงินที่ยืมไปเนี่ยหมดแล้วเพราะว่าโดนโกงจนหมด ก็ปรึกษาบอกเขามีที่ดินอยู่ที่ราชบุรีเนี่ยจะขอให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกันให้หน่อยเพราะว่าจะเอาเงินก้อนใหม่มาลงทุนเพิ่ม ก็ด้วยความสนิทสนมและเชื่อใจก็ยอมมอบเอกสารแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้อง
อืม
ไปให้2ชุดไปทำเรื่องกู้กับธนาคาร จนมากระทั่งกลางปี 55 ได้รับการติดต่อจากบริษัทโตโยต้าบอกว่าตัวเองขาดส่งค่างวดรถก็ปฏิเสธบอกว่าตัวเองไม่ได้ซื้อ ตรวจสอบไปตรวจสอบมาพบว่า เพื่อนที่ไว้ใจเนี่ยนะเอาเอกสารตัวเองเนี่ยไปซื้อรถกระบะ2คัน รถเก๋งอีก1คันจักรยานยนต์อีก2คัน แล้วก็ไปทำบัตรเครดิตรูดเงินไปแล้ว 200,000 แล้วก็เอาเอกสารไปทำเรื่องกู้เงินนอกระบบอีกจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าที่รู้ก็คือว่า
ครับ
กลายเป็นว่าพอเป็นเอกสารตัวเองเนี่ย คนที่มาทวงหนี้ก็เลยมาทวงกับตัวเอง เขาก็บอกแบบนี้นะฮะ
อืม
เคยไปแจ้งความกับกองปราบตั้งแต่5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ เนี่ยฮะแล้วเมื่อคืนนี้ล่าสุดเนี่ยมากันชุดใหญ่นะฮะ มาทวงเงิน อ้างว่าเงินที่ยืมเฮียโจ๊กไปเมื่อไหร่จะคืน คุณนิพนธ์ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ยืมไอ้คนที่ยืมน่ะ มันเอาเอกสารไปใช้ก็ไปทวงกับคนนั้นสิ
อืม
ปรากฏพวกนี้ก็ไม่พอใจแล้วก็ บุกเข้ามาทำลายข้าวของที่หน้าประตู
อา โอ้โฮ
นี่ฮะ นี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะ
เออ
แก็งทวงหนี้
แต่ว่าเพื่อนเพื่อนของพี่คนนี้แสบมากนะ
แสบมาก
อืม
โอ้โหคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนะ ยังมาหลอกกันได้นะฮะ
ครับ
พี่เขาเลยได้ครับเลยเดือดร้อนเลย
อืม